ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับคุณปกรณ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสันติสุขครับ
วันนี้มีประเด็นอะไรเชิญเลยครับ
ครับผม ช่วงนี้ช่วงสงกรานต์พอดีนะครับผมข่าวใหญ่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็หนีไม่พ้นเรื่องแถลงการของ
ครับ
กระบวนการ BRN นะครับผม BRN นี่ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเขาเป็น กลุ่มหรือกระบวนการเนี่ยที่รัฐบาลไทยนะฮะฝ่ายความมั่นคงไทยเนี่ยให้น้ำหนักมาตลอดว่าเป็นผู้ที่คุมกองกำลัง ติดอาวุธนะฮะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็มีส่วนสูงสุดนะฮะมี เขาเรียกว่า มีบทบาทสูงสุดในสถานการณ์ความไม่สงบนะตลอด 13 ปีเศษที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี 47 ที่ปีการปล้นปืนนะครับ ทีนี้ BRN เนี่ยเขาก็ที่ผ่านมาเนี่ยความแปลกอย่างหนึ่งของปัญหาความไม่สงบในภาคใต้บ้านเราเนี่ยนะฮะเทียบกับปัญหาขัดแย้งอื่นๆในพื้นที่อื่นๆทั่วโลกเนี่ย ก็คือว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาไม่เคยออกแถลงการณ์ นะฮะแล้วก็ไม่เคยแสดงความรับผิดชอบประกาศความรับผิดชอบว่าเป็นฝีมือเขา นะครับทีนี้ตลอด เป็น10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย BRN ก็ ที่เราเชื่อว่าอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุก็ไม่เคยออกแถลงการณ์นะฮะ ถ้ายังจำกันได้เนี่ย ในปี 56 นะครับ ยุครัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรช่วงนั้นเนี่ยเรามีการไปพูดคุยสันติภาพนะฮะกับกลุ่มผู้เห็นต่างจากรัฐนะฮะก็คือกลุ่ม
ครับ
BRN เนี่ยครับที่นำโดยคุณฮัสซันตอยิบนะฮะส่วนฝ่ายรัฐบาลไทยเนี่ยก็คือนำโดยพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรนะฮะท่านเป็นเลขาธิการสมช.ในตอนนั้นนะครับตอนนั้นเนี่ย ก็มีการพูดคุยแล้วก็เป็นครั้งแรกครับที่ BRN เนี่ยเขาก็ไปออกแถลงผ่าน YouTube นะครับไปแถลงจุดยืนเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับออกหลายรอบมากแล้วก็มีการออกเอกสารมาเป็นข้อเรียกร้อง5ข้อที่ยื่นต่อรัฐบาลไทยนะฮะซึ่งครั้งนั้นเนี่ยก็ยืนยันว่าเป็นแถลงการของเขาจริงๆนะครับผม ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ออกแถลงการมาก็ค่อนข้างจะเนื้อหาค่อนข้างจะหนักนะครับ ทางฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ยอมรับนะประกอบกับมีปัญหาการเมืองภายในประเทศนะฮะมีการชุมนุมของกลุ่มกปปสเนี่ยก็เลยทำให้การพูดคุยตอนนั้นก็ล้มไปนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากปี56ก็เงียบเงียบมาตลอดก็มีข่าวบ้างนะฮะว่าเขาจุดยืนเขาอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าครั้งเนี่ยเป็นแถลงการชัดเจนเป็นเอกสารเลยนะครับ
ครับ
ออกมาเมื่อวันที่10นะฮะ อ้างว่ามาจากฝ่ายสารสนเทศ นะฮะหรืออาจจะเรียกว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ BRN ก็ได้ตอนนี้ก็มีการตรวจสอบเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นของจริงนะครับผม แล้วก็เนื้อหาเนี่ยก็ มีสาระสำคัญอย่างนี้ครับความยาวประมาณหน้าครึ่งนะครับ สาระสำคัญก็คือว่า พร้อมพูดคุยเจรจาเพื่อสร้างสันติภาพในปาตานี คำว่าปาตานีของกลุ่มเคลื่อนไหวเหล่านี้เขาจะหมายถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้และบางส่วนของอำเภอของจังหวัดสงขลานะครับ
ครับ
ที่มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้นะครับ นะแถลงการบอกว่าพร้อมเจรจา แต่ต้องตั้งอยู่บนเงื่อนไขที่เป็นสากลและบรรทัดฐานสากลยอมรับนะครับ เงื่อนไขที่ว่านี้มี3ข้อครับก็คือ1ทั้งสองฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องมีความจริงใจ และมีส่วนร่วมของภาคีฝ่ายที่3นะฮะคือไม่ใช่คุยกันแค่2ฝ่ายเท่านั้นก็คือต้องมี องค์กรระหว่างประเทศเนี่ยมาเป็นพยานหรือผู้สังเกตการณ์ด้วยนะครับอันนี้คือข้อ1นะฮะ
ครับ
ข้อ2คือคนกลางคือเวลาเจรจาต้องมีคนกลางนะครับหรือเราเรียกว่า mediator เนี่ยนะครับผมคนกลางเนี่ยจะต้องมีความน่าเชื่อถือ มีหลักปฏิบัติตรงตามมาตรฐานสากลนะเช่นมีความเป็นธรรมไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือ ผลประโยชน์อื่นใดนะครับ แล้วก็ข้อ3คือกระบวนการเจรจาต้องถูกออกแบบ นะให้มีความชัดเจนจากคู่เจรจาโดยทั้งสองฝ่ายต้องเห็นพ้องร่วมกันก่อนเริ่มต้นเลยก่อนเริ่มต้นเจรจาอันนี้คือเขายื่นมา3ข้อแบบนี้ครับ ทีนี้3ข้อนี้ก็เรามาถอดรหัสดูครับว่าเขาหมายความว่าอะไรนะฮะ ข้อ1นะครับ ก็คือที่ต้องการจะให้มีองค์กรระหว่างประเทศมาเป็น พยานหรือผู้สังเกตการณ์เนี่ย นะฮะก็ ถอดรหัสได้ว่าเขาต้องการที่จะยกระดับการเจรจาเนี่ยนะฮะให้มันเป็น สากลคือเขาไม่คุยกับรัฐบาลไทยแค่ทวิภาคีนะครับคือเขาต้องการให้มีองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยมาร่วมด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยบอกได้เลยว่ารัฐบาลไทยยังไงก็ไม่ยอมรับนะครับเพราะว่ารัฐบาลไทยเนี่ยยืนยันมาตลอดตั้งแต่มีปัญหาชายแดนภาคใต้เนี่ยว่า ปัญหานี้เป็นปัญหาภายในนะที่เราแก้กันเองได้
ครับ
แล้วก็ส่วนที่ไปขอใช้บริการมาเลเซียนะฮะ ที่เข้ามาเป็นคล้ายๆกับเป็นตัวกลางในการพูดคุยนะฮะซึ่งรัฐบาลไทยก็ใช้คำว่าพูดคุยนะไม่ได้ใช้คำว่าเจรจา ก็ใช้มาเลเซียในฐานะผู้อำนวยความสะดวกหรือ facilitator เท่านั้นนะครับก็คือเป็นคนที่จัดสถานที่จะพูดคุยเลี้ยงข้าวเลี้ยงชาเลี้ยงกาแฟนะครับแต่ไม่ได้มามีส่วนในการต่อรองเงื่อนไขอะไรต่างๆนะ ทีนี้ที่เราต้องไปใช้บริการมาเลเซียเนี่ยก็เพราะว่า คนเหล่านี้ก็คือพวก BRN พวกกลุ่มอะไรที่เคลื่อนไหวต่างๆเนี่ย คนเหล่านี้เนี่ยเขาไปหนีไปอยู่ในฝั่งมาเลเซียแล้วก็ มีหมายจับของรัฐบาลไทย นะครับฉะนั้นก็เลยไม่สามารถมาคุยในไทยได้ก็เลยต้องพึ่งพามาเลเซียอันนี้คือสาเหตุที่มี คล้ายๆกับภาคส่วนที่3มาเกี่ยวข้องแต่ไม่ได้หมายความว่าไทยเนี่ยไปยกระดับ การเจรจาให้เป็นระดับนานาชาติมีองค์กรระหว่างประเทศมาสังเกตการณ์อันนั้นเราไม่รับอยู่แล้วอันนี้คือการถอดรหัสข้อหนึ่งคือ BRN เขาต้องการจะยกระดับนะแต่ค่อนข้างยากเรื่องนี้นะครับ ข้อ2นี่น่าสนใจมากก็คือเขาบอกว่าคนกลางต้องมีความเป็นธรรมคนกลางในการเจรจาไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน
ครับ
นะครับหรือไม่มีการขัดกันแห่งผลประโยชน์ อันนี้เนี่ยถ้าเราถอดรหัสดูดีๆเนี่ยเหมือนกับว่าจะ แขวะมาเลเซียหรือเปล่านะครับเพราะว่า ตอนเนี้ย มันเป็นกระบวนการพูดคุยถ้ายกระดับเป็นการเจรจา เหมือนกับว่า BRN ก็ไม่ต้องการให้มาเลเซียมาเป็นคนกลางมาเป็น mediator นะครับเพราะว่ามาเลเซียเนี่ยต้องยอมรับว่ามีผลประโยชน์ชัดเจนกับปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับคือสมมุติว่า ไม่ว่าปัญหาเนี่ยจะออกไปในทางออกไปในหน้าไหนเนี่ยก็มีผลกระทบกับมาเลเซียทั้งหมดเช่นสมมติว่ามองแบบสุดโต่งเลยนะแยกดินแดนสำเร็จ
ครับ
ก็จะกลายเป็นมีรัฐใหม่มาคั่นระหว่างไทยกับมาเลเซียนะฮะคั่นชายแดนทางด้านเหนือของมาเลเซียคือทางใต้ของไทยเป็นรัฐใหม่ขึ้นมาซึ่งก็ต้องกระทบกับมาเลเซียแน่นอนหรือถ้าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเขตปกครองพิเศษ ก็กระทบกับมาเลเซียไปอีกแบบหนึ่ง นะแล้วก็คนที่อยู่ในกระบวนการ ที่เคลื่อนไหวเหล่านี้ส่วนจำนวนหนึ่งก็อยู่ในมาเลเซียด้วยฉะนั้นมาเลเซียก็มีอำนาจเหนือคนเหล่านี้นะฮะฉะนั้นมาเลเซียเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับปัญหาใต้ของเรานะครับซึ่งถ้าเราตีความแบบนี้ก็แสดงว่า BRN ไม่ต้องการให้มาเลเซียเนี่ย มาร่วม เป็นคนกลางถ้าหากมีการเจรจากับรัฐบาลไทยเกิดขึ้นจริงนะครับอันนี้คือข้อ2นะครับ
ครับ
ข้อ3ที่เป็นเงื่อนไขของเขาก็คือกระบวนการเจรจาต้องถูกออกแบบจากคู่เจรจาและเห็นพ้องทั้งสองฝ่ายซึ่งก็ชัดเจนว่าอันเนี้ยก็แขวะทั้งไทยทั้งมาเลเซียเพราะว่ากระบวนการพูดคุยที่ทำอยู่ตอนเนี้ย ก็เป็นการตกลงรูปแบบ ระหว่างมาเลเซียกับรัฐบาลไทยในฐานะรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านกันนะครับส่วนฝ่ายที่เข้ามาร่วมเนี่ยก็คือทุกวันนี้ก็คือมาลาปัตตานีผู้เห็นต่างจากรัฐที่เข้ามาร่วมเนี่ย ก็คือเป็นผู้เข้ามาร่วมกระบวนการเฉยๆซึ่งกระบวนการเนี่ยถูกกำหนดอยู่แล้วนะครับซึ่ง BRN เขาบอกว่าไม่เป็นธรรมกับผู้เห็นต่างที่มาร่วมพูดคุยนะครับทีนี้มีสาระสำคัญอีกนิดนึงครับตอนท้ายของแถลงการ เขายังกำกับไว้แบบนี้ครับบอกว่าการเจรจาใดๆก็ตามผู้เจรจาต้องได้รับมอบอำนาจจากการเลือกตั้งและจากประชาชน นะ ตรงนี้ก็ถ้าเผื่อตีความกันตรงๆก็ชัดเจนว่าถ้าจะคุยหรือจะเจรจาจะไม่คุยกับรัฐบาลชุดนี้ เพราะว่าชุดนี้คือรัฐบาลคสช.ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับนะทีนี้ถ้าเราดูจากยุทธศาสตร์ของ BRN เขาก็คงจะ วิเคราะห์มาแล้วนะว่าถ้าเผื่อมาคุยกับรัฐบาลทหารมันต่อรองยากนะครับเพราะว่าทหารเนี่ยเขาก็ แข็งอยู่แล้วในเรื่องของเขตแดนเรื่องความมั่นคงเรื่องจะไปสร้างเขตปกครองพิเศษเรื่องอำนาจการปกครองอะไรต่างๆเนี่ยทหารไม่ยอมแน่นะครับฉะนั้นถ้ารอพูดคุยกับรัฐบาลเลือกตั้งเจรจากับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งเป็นนักการเมืองเนี่ยน่าจะเป็นความยืดหยุ่นมากกว่านะอันนี้ถ้าเราก็ตีความ จาก แถลงการของ BRN ทั้ง3ข้อนะครับผม
ครับ
ทีนี้เรามาดูว่าหลังจากออกแถลงการมาแล้วฝ่ายต่างๆคิดเห็นยังไงนะฮะเริ่มจากท่านนายกประยุทธ์ครับ ก็ได้ออกมาแถลงชัดเจนเลยหลังจากการประชุมครม.เมื่อวันศุกร์นะครับ ก็บอกว่าคือท่านเนี่ยไม่ได้พูดตรงๆว่าจะปฏิเสธเงื่อนไขทั้ง3ข้อที่เล่าให้ฟังนี้นะครับ แต่ก็บอกโดยอ้อมๆนะครับบอกว่า ในเรื่องเอาองค์กรระหว่างประเทศมาร่วมสังเกตการณ์เนี่ยไม่มีความจำเป็น จะทำทำไมเพราะว่านี่เป็นปัญหาภายในของประเทศไทยนะครับฉะนั้นต้องเชื่อใจรัฐบาลไทยว่ารัฐบาลไทยเนี่ยต้องการจะสร้างสันติสุข แล้วก็ยังบอกว่าถ้าอยากจะคุยเนี่ยมาคุยเลยแต่ว่า จะไม่คุยตรงกับคนที่มีบัญชีเป็น ชื่อเป็นผู้ก่อการร้าย หรือ มีความผิดฐานก่อการร้ายคุยในประเทศไทยไม่ได้ฉะนั้นถ้าอยากคุยต้องไปแจ้งทางมาเลเซียว่าจะมาร่วมคุยด้วยซึ่งไทยเนี่ยได้ให้มอบหมายให้มาเลเซียเนี่ยเป็นผู้อำนวยความสะดวกฉะนั้นมาเลเซียจะเป็นคน เลือกว่าใครจะเข้ามาคุยอันนี้ก็ชัดเจนว่า รัฐบาลไทยก็ไม่เอา ตามแถลงการของ BRN นะครับ
ครับ
ทีนี้ไปส่วนหนึ่งก็คือพลเอกอักษราเกิดผล หัวหน้าคณะพูดคุยคนปัจจุบันนี้นะครับที่คุยอยู่กับกลุ่มมาลาปัตตานีซึ่งมาจากกลุ่มผู้เห็นต่างจากรัฐ6กลุ่มนะครับท่านก็บอกว่าเอกสารของ BRN เนี่ยยังไม่ชัดเลยว่าเป็นของจริงหรือเปล่านะครับตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่เพราะ BRN เนี่ยอย่างที่ผมเล่าตั้งแต่ตอนต้นนะคือว่าเป็นองค์กรลับนะครับไม่เคยมาออกแถลงการหรือประกาศความรับผิดชอบใดๆเลยฉะนั้นก็ต้องดูว่าไปตรวจสอบให้ชัดว่าเอกสารนี้เป็นของจริงหรือใครทำออกมาสร้างเรื่องหรือเปล่านะครับแล้วก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าพูดคุยกับมาลาปัตตานีต่อไปคือมาลาปัตตานีเนี่ยเป็นชื่อองค์กรร่มหรือ Umbrella Organization นะครับก็คือเขามีผู้เห็นต่างจากรัฐ6กลุ่มอยู่ในนั้นนะแล้วก็เรียกชื่อรวมว่ามาลาปัตตานีซึ่งในนั้นคือ
ครับ
BRN ด้วยนะครับแต่เป็น BRN ปีกของการเจรจาคือกลุ่มที่หนุนการพูดคุยอยู่แล้ว
อ๋อ ครับเดี๋ยวนิดนึงนะฮะอันนี้คนที่ติดตามห่างๆนี่
นะครับ ครับผม ครับ
จะได้ข้อมูลตรงนี้ไปด้วยก็คือว่ามาราปาตานีเนี่ยก็คล้ายๆกับโฮดิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมรวม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็มีกี่องค์กรนะฮะใต้ปีกนี้ทั้งหมดเนี่ยในชื่อมาราปาตานีเนี่ย6
6ครับ 6ครับ ครับ6ครับก็มีพูโลเนี่ยตอนหลังเขาแตกเป็น3พวกเป็น3 กลุ่มก็มาหมดก็นับเป็น3นะครับแล้วก็
อ่า ครับ
BIPP นะก็เป็นกลุ่มเก่าแล้วนะครับแล้วก็ GMIP นะครับก็เป็นกลุ่มเก่าเหมือนกันแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ BRN แต่เป็นปีกที่
ครับ
สนับสนุนการเจรจาก็เข้ามาร่วมด้วย
อ่า
โดยที่ ก็ไม่มีการยืนยันหรือเราก็ไม่รู้ว่า BRN ใหญ่ที่เขาอ้างว่าเขาออกแถลงการเนี่ยเขารู้เห็นด้วยหรือเปล่า
ครับ แต่ที่ออกแถลงการมาล่าสุดเนี่ยเป็น
นะครับ
BRN อีกปีกหนึ่งใช่ไหม
ก็ถ้าตีความจากเอกสารเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกปีกหนึ่งที่อาจจะไม่เอาการเจรจาของมาลาปัตตานีกับมาเลเซียนะครับแต่จะขอเปิดแทร็กใหม่
อ่า เหรอ นะฮะ เอา
โดยภายใต้เงื่อนไขใหม่ ก็คือว่าต้องมีองค์กรระหว่างประเทศมาเป็นสักขีพยานคนกลางจะต้องมีความเป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยนะฮะ
ครับ แล้ว
ทีนี้ ครับผมเชิญครับ
บรรดาองค์กรทั้งหลายที่อยู่ใต้ปีกมาราปาตานีเดิมเนี่ยที่เจรจากันอยู่เนี่ยเขาว่ายังไงฮะ
ครับ
BRN ออกมาว่าอย่างเงี้ยมีคนที่อ้างว่าเป็น BRN ออกมาว่าอย่างเงี้ย
คือตอนเนี้ยหนึ่งก็คือว่าเขาก็พยายามไปตีความในทางที่เป็นบวก กับตัวมาลาปัตตานีเองนะฮะคือก็มีการเขียน Facebook อะไรกันบ้างเหมือนกันระหว่าง คนที่อยู่ในมาลาปัตตานีเนี่ยเขาบอกว่าถึงจะมีเงื่อนไขสูงเนี่ยแต่ก็ยังมองว่าเป็นสัญญาณบวก เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ BRN ก็บอกว่าพร้อมเจรจา นะฮะพร้อมเจรจาแต่บนเงื่อนไขใหม่ซึ่งยังต่อรองได้ฮะเขาก็บอกว่าอย่างนี้ก็ยังถือว่าเป็นสัญญาณดีและเขาเองเนี่ยก็ในกลุ่มมาลาปัตตานีเองก็มี
อืม
BRN อยู่ในนั้นเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้ BRN คนที่อยู่ในร่มมาลาปัตตานีเนี่ย
เออ
พยายามไปคุยต่อรองเพื่อดึงกลุ่มใหญ่นะเข้ามาด้วยนะ
ครับ เออ
อันนี้ก็คือเป็นท่าทีของเขานะครับ
ก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันหน่อยสิก็ต้องดึงกันเข้ามาหน่อยสิใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เออไม่ใช่ว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวคนนอกอย่าง ประชาชนที่ติดตามเนี่ยก็อาจจะรู้สึกได้ว่า เฮ้ยอย่างนี้เล่นหลายหน้าเปล่าหรือไงเอาถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยที่ติดตามเนี่ยก็อาจจะรู้สึกงั้นได้
ใช่ครับ ครับครับ
นะครับจะได้แฟร์ๆกันอืม
ใช่ครับครับครับทีนี้เนี่ยเรามาดูจังหวะเวลาที่เขาออกแถลงการเนี่ยถ้าจำกันได้คือเมื่อวันที่6 เมษายนนี่นะครับตอนคืนก็มีการไปวางระเบิดเสาไฟฟ้า50 กว่าต้น กระจายใน19อำเภอของ4จังหวัดชายแดนภาคใต้นะซึ่ง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมี33อำเภอ นะบวกกับสงขลาอีก4อำเภอเป็น37ที่มีปัญหาความไม่สงบนะครับ ไปวางระเบิด19อำเภอก็ถือว่าเกินครึ่งก็เหมือนกับว่าเขาต้องการจะประกาศศักดาว่าอ๋อเนี่ยเขามีเครือข่ายอยู่เยอะเกินครึ่งของพื้นที่ทั้งหมดของจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีปัญหาอยู่ทีนี้มันก็จะมาตรงกับที่คุณสันติสุขพูดเนี่ยนะครับว่าเล่นหลายหน้าหรือเปล่า อันเนี้ยมันเคยมีบทวิเคราะห์ของฝ่ายทหารออกมานะครับว่า BRN เนี่ยเดิมเนี่ยเขาไม่ได้มียุทธศาสตร์การเจรจาเพราะเขาประกาศมาตลอดเป็นธรรมนูญของเขาเลยตั้งแต่ตั้งองค์กรของเขาเมื่อปี 2503 นะครับ ว่าเขาจะไม่เจรจากับรัฐบาลไทยคือเขาจะต่อสู้ด้วยการใช้อาวุธนี่แหละนะครับจนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ปล้นปืนเขาก็ไม่เคยมาประกาศความรับผิดชอบนะไม่เคยมาเจรจาต่อรองไม่เคยประกาศว่าต้องการอะไรนะครับ กระทั่ง มาปี 56 ที่ผมเล่าตั้งแต่ตอนต้นว่ามีคนของ BRN คือคุณฮัสซันตอยิบเนี่ยเข้ามาพูดคุยกับคณะพูดคุยของไทย ก็คือท่านพลโทภราดร พัฒนาถาบุตรนะครับตรงนั้นเนี่ยมันทำให้ BRN เนี่ยมีชื่อติดออกมาว่าอ๋อนี่ไงเป็นกลุ่มที่สงสัยมานานแล้วว่ามีตัวตนหรือเปล่าปรากฏว่ามีจริง แล้วก็มีข้อเรียกร้อง5ข้อออกมาซึ่งตอนนั้นรัฐบาลไทยก็ยอมรับไม่ได้นะครับแต่ว่าพอถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยมาถึงปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงเนี่ยสถิตินั้นลดลงชัดเจนนะครับ เขาก็มีการไปวิเคราะห์แบบนี้ครับทางฝ่ายทหารเขาก็วิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วเนี่ย BRN เนี่ยเริ่มเห็นช่องทางในการเจรจา คือหมายความว่าอยากจะเจรจาขึ้นมาแล้วก็ไปวางยุทธศาสตร์ใหม่ว่าด้านหนึ่งอาจจะก่อเหตุรุนแรงไปเพื่อสร้างอำนาจต่อรองนะและอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็ยื่นมือมาอยากจะเจรจาด้วยเนี่ยครับจุดนี้นะครับที่คุณสันติสุขพูดเนี่ยตรงเลยว่ามันเหมือนกับเล่นหลายหน้านะด้านหนึ่งก็มีคนอยู่ในมาลาปัตตานีด้วยร่วมพูดคุยจะได้รู้ด้วยว่าเขาคุยอะไรกันอีกด้านหนึ่งก็ยังก่อเหตุรุนแรงต่อไปนะครับ
อืม ครับ
นะประกาศศักดาเลยเนี่ยมี37อำเภอก่อได้19อำเภออย่างเงี้ยนะฮะอีกด้านหนึ่งก็ออกแถลงการว่าพร้อมเจรจาแต่ต้องเงื่อนไขต้องสูงนะสากลต้องเอาด้วยนะต้องเป็นมาตรฐานสากลนะอย่างเงี้ยนะฮะตรงนี้ครับก็เลยครับ
อืม คือใช้การเจรจาเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการต่อสู้ของเขาใช่ไหม
เป็นเครื่องมือครับ
เป็นเครื่องมือ
ครับ
เออ
แต่ว่าถ้าเราดูท่าทีของรัฐบาลไทยหรือคนที่สนับสนุนการพูดคุยในกลุ่มของมาลาปัตตานีเนี่ย
ครับ
จะพูดในทำนองเดียวกันว่าการเจรจาเนี่ยหรือการพูดคุยเนี่ยเหมือนเป็นเป้าหมายเพราะว่าพอคุยแล้วเนี่ย ก็เชื่อว่าจะเกิดสันติสุขแต่ BRN เนี่ยจะมองต่างคือจะมองอย่างที่คุณชัยสุขพูดเนี่ยนะครับก็คือว่าใช้การเจรจาเป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์ของเขาเพื่อข้อเรียกร้องของเขาเท่านั้นเองตรงนี้แหละครับที่ค่อนข้างจะสำคัญแล้วก็เป็นความท้าทายว่าจริงๆแล้วเราจะเดินหน้าปัญหานี้ต่อไปยังไงจะคุยกับมาลาปัตตานีต่อก็ถูกตั้งคำถามเหมือนกันว่าอ้าวนี่คุยจะคุยกับตัวปลอมหรือเปล่าคุมกำลังได้ไหมเพราะว่า
อืม ครับ อ่า
BRN เขาประกาศแล้วนี่เขาสร้างสถานการณ์ให้ดูเลยว่าเขาสามารถก่อเหตุได้เยอะ แต่ถ้าจะคุยกับ BRN ก็ลำบากอีกเพราะว่า BRN นี้เงื่อนไขสูงนะแล้วก็อย่างที่พูดก็คือว่าเล่นหลายหน้าแล้วก็
เออ
คล้ายๆกับว่ายืนอยู่บนเงื่อนไขที่จะค่อนข้างยากและต่อรองยากและเขาก็มีกองกำลังอยู่จริงเนี่ยครับผมเป็นสถานการณ์ภาคใต้ที่ค่อนข้างจะท้าทายมากครับ
ครับ ในบรรดาองค์กรต่างๆในปีกมาลาปัตตานีที่มาคุยเนี่ยครับพี่ๆต้องช่วยกันเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องช่วยหลวงด้วยนะเพราะไปจัดการเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับครับผม
วันนี้ขอบคุณคุณปกรณ์ครับ